คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
ครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านและมิตรรักนักปั่นทุกท่านกันด้วยนะฮะอยู่กับผมในช่องตี๋หิดติดปั่นนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเว็บ Slot2Play เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะฮะกับเกม Treasure of Aztec นะฮะกับทุน 300 บาทครับผมเกมสาวถ้ำเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้จะเป็นไงก็ไปรับชมพร้อมกันเลยเนาะสำหรับ คลิปนี้ไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบนะครับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรเข้ามารับชมนะครับผม โอเคไปลุยกันเนาะ <coughs> สวยงามหรือเปล่าสวยงามหรือเปล่าโอเคครับ ฟืบโอ้โหม่วงมาครับ ฟืบน้ำเงินไอเขียวฮะสวยงาม scatter มีลุ้น scatter มีลุ้นฮะ โอ้โห3ตัวเอง เสียดายครับผมอีกตัวเดียวก็ไม่ยอมเข้ามาให้ครบนะจะได้เข้าฟรีเกมนะ โอ้โห แม่ อะไรจะขนาดนั้น <coughs> ทุน300วันนี้จะเอาเรียบร้อยครับทุกคน ฟรีเกมเข้าเฉยนะฮะ <coughs> 10 free spin ในครั้งนี้นะฮะก็แจ่มแมวครับ โอ้เข้าได้ไป10 บาทเองนะก็ไม่เป็นไรครับผมค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ ค่อยๆบวกโอ้โหสวยงาม52 บาทฟืบเคเต็มจอไหมเคหน้าเต็มจอมาก แต่ไม่น่าเต็มครับ โหช่อง4มันไม่มีนะครับ เขียวปึ๊บโอ้โหสวยงามสวยงามแบบนี้สิหวานเจี๊ยบสิครับ ก็หวานเจี๊ยบสิครับ เค big win 465 บาทสวยๆเลยนะฮะ โอเคครับไปดูกันต่อนะ โอ้ย ชมพูครับผม 1,920 เลยนะครับ แพงจัดแพงจัด <coughs> สุดปังครับผมสุดปัง ฟืบ โอเค ฟืบ ชมพูเข้าอีกสักรอบสิ มันจะแหลมกว่านี้นะ ฟืบ เอาฟรีในฟรีไป ได้ไหม ได้ไหมเพื่อนโอ้โหไม่ได้ว่ะสุดท้ายไปเพื่อน สวย10มา ปึ๊บโอ้โหแจมแจมวายช่อง2 J โดนแน่นอนครับ JK โอ้โห280 Y อยู่ช่อง3ปึ๊บเอาโดนไหมไม่โดนว่ะ โอเคผมก็ เป็น big win ที่730 บาทสำหรับในฟรีเกมนี้ที่ได้มาฟรีเนาะก็ได้ทั้งหมด 3,283 บาทครับทุกคน กำไรทั้งนั้นนะครับผมทุนแค่300 บาทเนาะ โอ้โหวันนี้เราก็มีทุนอยู่ 3,000 แล้วไอ้กำไรอยู่ 3,000 บาทแล้วนะครับทุกคน โคตรเร็วครับ ยังเอาครับผมใช้ได้นะ ใช้ได้เลยทีเดียวครับ ไม่แย่ไม่แย่ครับผมสาวถ้ำนี้แบบเล่นได้ตลอดจริงๆนะครับผมไม่มีแผ่วจริงๆนะครับ โอ้โหเป็นเกมในตำนานเลยนะเกมนี้แต่ว่าแม่งเล่นได้เรื่อยๆเลยนะ <coughs> เป็นเกมฮิตฮอตยอดฮิตสำหรับคนเล่นสล็อตอีกหนึ่งเกมเลยนะสำหรับสาวถ้ำนะ <coughs> ไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนนะครับสำหรับเกมนี้ เด็ดมากนะครับเล่นได้ถึงปัจจุบันนี้เลยนะครับ น้ำเงิน โอ้โหเขียวลงไปน้ำเงินน่าลงมากปึ๊บ โอ้โห น้ำเงินลงแน่นอนครับจังหวะนี้เฮ้ยไม่ได้ว่ะ โอ้เซ็งว่ะเกือบได้น้ำเงินนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าตอนนี้เราบวกอยู่กันหลายพันอยู่พอสมควรเลยนะ อุ้ยอุดๆครับคิวมา ไม่โดนว่ะ สำหรับวันนี้ผมว่ามันแตกดีมากเลยนะทุกคนนะแต่อาจจะไม่แตกเยอะนะผมก็แตกแบบทีๆเลยนะครับทุกคน ใช้ได้ว่ะ เอาเรื่อง ฟืบ ฟืบ ฟืบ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 เงียบกริบเลย ชมนี้ชมหน่อยเงียบกริบเลย ฟืบ จะกลับไป300เหมือนเดิมไหมเนาะ นะ <laughs> อย่าเป็นแบบนั้นเลยนะครับผม แตกเพื่ออยู่ต่อครับผมไม่ได้อยู่ต่อเพื่อแตกนะครับ <laughs> อะไรครับเนี่ยคำคมอะไรครับเนี่ย ฟืบโอเคฟืบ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  <coughs> โอ้โห โอเค เรื่อยๆฮะ ผมว่าจะกลับเป็นเงินเท่าเดิมแล้วเนี่ย จะกลับไปอยู่ที่จุดสูงสุดของเรานะครับผม300 บาทหรือเปล่าจะเอา300 บาทนี้กลับบ้านได้หรือเปล่าไม่รู้เลยนะครับ <laughs> มันยังไงมันยังไงนะครับ ไม่เป็นไรครับผมไปเรื่อยนะครับผมหมดก็หมดครับผมได้ก็ได้ครับเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะไม่ต้องซีเรียสเยอะแยะเอ้าสาย scatter มีลุ้นฮะ มา ขอเถิด พูดแบบนี้ก็อย่า โอ้หวานเจี๊ยบครับหวานเจี๊ยบสิครับ พูดอะไรได้แบบนั้นจริงๆครับสำหรับเกมนี้ครับ Treasure of Aztec ในสาวถ้ำนะในเว็บ Slot2Play นะครับ <coughs> ฟืบโอ้โหสวยๆ740สวยเคมา ปึ๊บโอ้โห940ฮะ 10K ไป10โดนครับ เคมาฟืบโอ้โหรู้เรื่อง ฟืบโอเคครับผม โอ้โห big win ชุดนี้ได้เท่าไหร่เอ่ยหลายพันอยู่นะ 6,045 นะครับผม โอเค <coughs> ฟืบ อึบอึบอึบโอเค เอาฟรีในฟรีไปดิเพื่อน จัดให้มันแจ่มอย่างนี้แหละโอ้โห ยังไม่จบ combo นะฮะ ฟืบฟืบโอเคครับผมได้มาอีก กี่ free spin เอ่ย น่าจะอีก10หรือ8นะครับอีก10 free spin นะฮะ โอ้เป็นว่ารอบนี้เราได้ free spin 20นะ โอ้โห ฟรีในฟรีอีกรอบไป จะได้จับแจ่ม อย่า ทำให้เป็นข้อสงสัยครับต้องคลายข้อกังวลใจนะฮะ ได้ free game มาใหม่ก็เงียบกริบเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าผมตุนไว้ 9,000 กว่าบาทแล้วนะสำหรับกำไรครับ 9,100 นะครับจังหวะนี้ ฟืบ ฟืบ ฟืบโอ้โห ฟืบ โอเคครับผม 4,200 คิวมาโอ้คิวน่าลงมากปึ๊บโอ้โห อีกหนึ่งฟรีครับทุกคนน่าจะไม่ไปต่อแล้วล่ะนะครับ มาดู free spin สุดท้ายกันว่าเราจะได้กำไรเพิ่มไปมากกว่านี้หรือเปล่าตอนนี้กำไร 14,000 บาทนะครับผม ฟืบ โอเคครับผมจบเรื่องนะครับนะ ก็เป็นอันว่าได้กำไรไปชิวๆเลยนะฮะกับทุน300 บาทนะครับผม ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ